ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มันเหมือนกับเอเลี่ยนเลยอ่ะ
พอใส่น้ำตาลแล้วอร่อยเป็นไง
ปุ๊กไม้กินแซ่
หน้าตามันแปลกๆเดียว
熟的认死。
คืออันเนี้ยเห็นตั้งแต่ day one ที่มาจีน แล้วที่ประเทศไทยอ่ะไม่มีไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองลูกละ10 หยวน 50 บาท
50 หัวเส้นกัวหัวไปว่าไฟนะ
แต่มันเหมือนไฟจริงๆนะกินอย่างนี้หรอ
เอาฟันเข้าไปกินมันเหมือนกับเอเลี่ยนเลยอ่ะ
คล้ายๆเม็ดเสาวรสนะ
แล้วเม็ดกินได้เหรอ
แต่รสชาติเหมือนแตงกวา เหมือนนี่เม็ดแมงลักอ่ะ
ลองกินแบบสูตรคนจีนไหม
กินแบบสูตรคนจีน
ใส่น้ำตาลด้วย ไฟถังแปลว่าน้ำตาล
โอ้ my god
เอาเลย
ดูดีจะอร่อยขึ้นปะกินเสร็จก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลเบาหวานเบาหวาน
กิน หวานอ่ะ ลุงบอกลุงไม่เห็นเป็นเลยเดินมาขาบวมโอ้กรอบนี่คือน้ำตาล
พอใส่น้ำตาลแล้วอร่อย
เหรอ
มาให้ชิมอันหนึ่ง
No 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 ใช่หนีหรอ
คือต้องลองอะไรอย่างงี้บ้างเรามาถึงแล้วอะที่ไทยไม่มีขายนะ เอาจริงใส่น้ำตาลแล้วอร่อยเลยไม่อยากเชื่อ อยู่เชื่อไอไม่กินคำหนึ่ง ไม่กินคำหนึ่ง คำเดียวคำเดียวเราจะทำพากินจีนนะคะพี่ไม้ไม่กินก็แปลว่าเชื่อถือไม่ได้ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
มันก็อร่อยดีนะแปลกๆแต่อร่อยดีอะ
มาหากินกันได้นะคะแต่ต้องใส่น้ำตาลนะไม่งั้นมันจะเหมือนกินแตงกวา